โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม LuckyShiShi ในเกม ROV นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Valor Pass ซีซั่น38 นะครับผมแบบซื้อล่วงหน้านะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดู skin ของซีซั่นนี้นะครับผมว่ามันจะสวยขนาดไหนแล้วก็เราจะได้อะไรจากการซื้อล่วงหน้าบ้างนะครับผมแต่ว่าก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปดู Valor Pass ซีซั่น38 เนี่ยเรามาอัปเดตกิจกรรมอื่นๆกันก่อนนะครับผมที่เข้ามาในช่วงนี้เนาะ Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน มีบริการเติมเกม ROV ราคาถูก ใช้เพียงแค่ Open ID รวดเร็ว ปลอดภัย มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง สามารถผ่อนชำระได้สูงสุดถึง 10 เดือน และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop โอเค เรามาเริ่มที่กิจกรรมแรกนะครับผมก็คือโปรโมชั่นฮีโร่ถาวรนะครับ ซึ่งก็จะเปิดขาย 2 ฮีโร่นะ ก็คือวูคองกับตูเลนนะครับผม ซึ่งจะขายเพียงแค่ 99 คูปองเท่านั้นนะ ระยะเวลาเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมจนถึงวันที่ 29 มกราคมนี้เท่านั้นนะครับผม ต่อมากิจกรรมที่2นะครับผมก็จะเป็นโปรโมชั่นตาอัญเชิญ skin มาแรงนะครับ ซึ่งจะเปิดขายอยู่ที่ 249 คูปองนะครับ ในแพ็คนี้เนี่ยเราจะสามารถเลือกรับ skin ถาวรได้ 1 skin นะครับผม ก็จะมี skin ของไอรินะครับ มีของฮายาเตะ ของคีล่านะครับผม ของลาวิล ของวูคองนะครับ แล้วก็ของเซฟิตนะครับผม มีทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันเนาะ ซึ่ง skin พวกนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ระดับ limited ไปจนถึงระดับ legend เลยนะครับผม ถ้าเรายังขาด skin ไหนอยู่เนาะก็มาซื้อได้นะครับผมในราคาแค่ 249 คูปองเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นวงแหวนเวทอันใหม่นะครับผม ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นวงแหวนเวทตรุษจีนนะครับผม โดยเริ่มต้นเพียงแค่ 5 คูปองเท่านั้นนะครับ กิจกรรมนี้จะใช้ประทัดนะครับผมในการสุ่มแต่ละครั้งนะ แล้วพอสุ่มนะครับผมก็จะมีโอกาสออกตั้งแต่ skin ต่างๆนะครับผม แล้วก็หยกสิงโตเนาะ ซึ่งถ้าเราได้หยกสิงโตเนี่ยเราก็สามารถเก็บสะสมหยกสิงโตเพื่อมาแลกเป็น skin ต่างๆได้นะครับผม ก็จะมีของลอเรียวนะครับ ของเซฟิล่า ของคลิกซี่ ของทาจิ และก็ของเตียวเซียนนะครับ และก็นอกจาก skin แล้วเนี่ยก็ยังมีกรอบรูปของเฮเลนด้วยนะครับใครที่อยากจะได้กรอบรูปเนาะก็ต้องสุ่มเอาเพิ่มเติมนะครับผมไม่มีให้แลกในร้านค้านะ ต้องสุ่มได้เท่านั้นนะครับสำหรับ skin ของทาจินะครับผมก็จะเป็น skin ระดับ heroic เนาะ ส่วนของคลิกซี่นะครับผมก็จะเป็นระดับ epic ของเซฟิล่านะครับผมก็จะเป็น skin ของเวเลอร์นะ ส่วน skin ของลอเรียวนะครับผมก็จะเป็น skin ระดับ limited และสุดท้ายนะครับผม skin ของเตลเซียนเนี่ยก็จะเป็น skin ระดับ legend นะครับผมโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมขอลองสุ่มให้ดูสักหนึ่งรอบละกันนะทุกคนพอดีว่าได้ประทัดมา 5 อันนะครับจากส่วนลด ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีแพ็กส่วนลดอยู่ 5 ประทัดเนี่ยจะขายอยู่ที่ 12 คูปองเท่านั้นเนาะตอนนี้ผมมี 5 อันนะครับก็เดี๋ยวจะลองสุ่มให้ดูนะว่า rate ในการออกจะเป็นประมาณไหนนะครับโอเคครับผมเรียบร้อยนะครับ <laughs> อันนี้คือแบบ นะเกลือมาก <laughs> โหเกลือโคตรๆคือผมหมดคำจะพูดเลยว่ะทุกคน <laughs> คือตั้งแต่ผมเล่นวงแหวนเวทมาเนี่ยรอบนี้เป็นรอบที่เกลือมากที่สุดแล้วปกติเนี่ยผมจะได้ของแลกเปลี่ยนขั้นต่ำคือ4ชิ้นนะทุกคนอันนี้คือแบบเกลือสุดๆแล้วแต่ว่าปกติส่วนใหญ่ก็จะได้เป็น5ชิ้น4ชิ้นอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่ารอบนี้ได้แค่ชิ้นเดียวนะทุกคนผมไม่สามารถคำนวณให้ทุกคนได้เลยฮะว่ากิจกรรมนี้ต้องใช้สักเท่าไหร่เนาะถึงจะสามารถแลกเปลี่ยน skin พวกนี้ได้จนครบนะครับหรือเมื่อกี้เนี่ยผมอาจจะดวงซวยมากจริงๆก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆไปเล่นอาจจะดวงดีมากกว่านี้เนาะยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะสำหรับใครที่อยากจะได้ skin ของตัวละครเหล่านี้นะครับผมแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับอันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจบรีวิวกิจกรรมนี้เนี่ยเราก็จะไปพูดถึง Valor Pass Season 38 กันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะเป็นการดูการแข่งขัน Pro League นะครับผมผ่าน Valor TV เนาะซึ่งถ้าเราเข้ามาในตัวเกมตอนนี้เนี่ยทางมุมซ้ายบนมันจะมีรูปถ้วยรางวัลอยู่นะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้เนาะกิจกรรมนี้นะครับผมจะเริ่มให้เราเล่นในวันที่ 28 มกราคมนะในตอนที่ผมลงคลิปเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ 27 นะครับเพราะฉะนั้นมีเวลาให้ทุกคนเตรียมตัว 1 วันนะครับผมทีนี้เนี่ยพอถึงเวลากิจกรรมนะครับผมแล้วก็เขามีการไลฟ์สดเราต้องเข้ามาดูไลฟ์สดนะครับแล้วทีนี้มันก็จะมีภารกิจให้เราทำนะซึ่งถ้าเราทำเสร็จนะครับผมเราก็จะได้แต้มมานะเราก็สะสมแต้มตรงนี้เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับผมจากนั้นเราก็นำแต้มที่เราสะสมได้มานะครับมาแลกเป็นของรางวัลต่างๆได้นั่นเองซึ่งของรางวัลที่เราจะแลกได้ในกิจกรรมนี้นะครับผมมีเยอะมากๆเลยนะก็มีตั้งแต่ skin ระดับ Legend และก็ skin ระดับ Heroic นะครับผมนอกจาก skin แล้วก็ยังมีในส่วนของท่าเต้นนะครับผมและก็มีไอเทมอื่นๆอีกมากมายเลยนะอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับผมที่ทาง Official เนี่ยเขาให้รายละเอียดไว้นะครับโดยคะแนน 5,100 คะแนนนะเราจะได้ตาอัญเชิญ skin ระดับ Legend นะครับมูลค่า510 บาทเลยนะแต่ว่าเราได้ฟรีนะทุกคนได้ฟรีเลยนะถ้าเกิดว่าเราได้แต้มครบส่วน 4,600 คะแนนนะครับผมก็จะได้ตาอัญเชิญ skin ระดับ Heroic เนาะซึ่งมีมูลค่า270 บาทนะครับแล้วแต้มรองลงมานะครับผมก็จะเป็นพวกท่าเต้นนะครับมีกรอบรูปมีลูกแก้วนะครับตาอัญเชิญแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆแล้วก็ขี้เหร่สุดเลยก็คือเพชรแดง10ชิ้นนะครับผมแต่นะครับอันนี้ต้องเน้นย้ำทุกคนไว้เลยนะครับผมว่าของรางวัลพวกนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับผมอย่าง skin Legend เนี่ยมีจำกัดแค่500 ID เท่านั้นนะครับผมที่จะสามารถแลกได้นะถ้ามีคนแลกไปก่อนแล้วครบ500นะครับผมเราที่มาทำกิจกรรมนี้ทีหลังเนี่ยก็จะไม่สามารถแลกได้แล้วนั่นเองฉะนั้นนะครับใครที่อยากจะได้ skin ฟรีเหล่านี้นะครับผมก็รีบเข้ามาทำนะซึ่งตารางการแข่งขันต่างๆนะครับผมแล้วก็เวลาการถ่ายทอดสดเนี่ยก็มีแจ้งรายละเอียดไว้ที่ทางเพจ Official Garena ROV Thailand นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้เนาะว่าเขาแข่งขันกันกี่โมงบ้างมีทีมไหนแข่งบ้างนะครับโอเคก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมทั่วไปเนาะที่เพิ่มเข้ามาในช่วงนี้นะครับทีนี้เราไปดูรายละเอียดของ Valor Pass Season 38 กันเลยดีกว่านะครับมาดูที่กิจกรรมแรกกันเลยนะครับผมนั่นก็คือโปรเติมคูปอง Valor Pass Season 38 เนาะถ้าเราเติมคูปองครบตามจำนวนที่เขากำหนดให้นะครับผมเราก็รับไอเทมสุดพิเศษฟรีไปเลยนะครับผมและก็ได้ค่าผลงานใน Valor Pass Season 38 เนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมีเวลาแค่ 5 วันเท่านั้นนะก็คือตั้งแต่วันที่ 27 มกราคมนะครับจนถึงวันที่ 31 มกราคมนะครับผมส่วนคูปองที่เราต้องเติมสะสมเนี่ยนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ 9 คูปองเนาะก็จะได้กล่องเติมคูปองพิเศษคูณ 1 ชิ้นนะครับ 49 คูปองก็จะได้ 2 กล่องนะครับ99 คูปองได้มาอีก 3 กล่อง 299 คูปองได้ Valor Pass ซีซั่น38 1 เลเวลนะครับแล้วก็ 499 คูปองได้มา2เลเวลนั่นเองนะอันนี้ผมก็เติมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรับให้ดูเลยนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างเนี่ยได้กล่องพิเศษคูปองเนาะมา 6 กล่องนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็เปิดไปทีเดียว 6 กล่องเลยนะทุกคนมาครับโอเคเรียบร้อยนะครับผมได้เพชรแดงมา300เพชรนะแล้วก็ชิ้นส่วนสกิน150 ชิ้นนะครับอันนี้คือเกลือนะทุกคนถ้าโชคดีเนี่ยจะมีโอกาสได้สกินถาวรอะไรด้วยเนาะในกล่องแต่ว่าอันนี้คือแบบเกลือมากๆเลยนะโอเคครับทีนี้มาดูกิจกรรมไฮไลท์ของวันนี้กันนะทุกคนและก่อนที่ผมจะซื้อให้ทุกคนดูนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้นะครับผมหรือว่ายังไม่ได้กดติดตามช่องผมเนาะยังไงก็ฝากกดให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับ Valor Pass ซีซั่นที่38 นี้นะครับผมแล้วก็การซื้อล่วงหน้าเนาะจะขายอยู่ที่549 คูปองนะทุกคนและพอเราซื้อมาเนี่ยเราก็จะได้เลเวลทันทีนะครับ30เลเวลนะและสกินของซีซั่นนี้นะครับผมก็จะเป็นสกินธีมวาเลนไทน์นะซึ่งแบบน่ารักมากๆนะครับและสกินหลักๆเด่นๆเลยเนี่ยก็จะเป็นสกินของอารัมนะครับและก็สกินของ Veera เนาะเป็นค้างคาวสีดำนะครับแล้วก็จะมีสกินตัวแถมมาอีกอันนึงนะครับผมก็คือสกินของ Arduin เนาะสำหรับ pass ของซีซั่นนี้เนี่ยก็จะมี90เลเวลเหมือนเดิมนะครับผมระยะเวลาเนี่ยก็2เดือนเลยนะครับอันนี้คือแบบนานมากๆเลยนะและสำหรับคนที่ซื้อล่วงหน้านะครับผมก็จะได้ชุดพิเศษของอารัมนะครับเป็นสีเขียวเนาะอันนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับแล้วก็จะได้สกิน Arduin นะครับสกินของอารัมนะครับแล้วก็สกินของ Veera เนี่ยจะได้เป็นแบบเช่าเท่านั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวทีนี้นะครับพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยแล้วกันนะ549 คูปองนะครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันดูดีกว่านะครับว่าในกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะโอเคครับเปิดไปเลยนะครับแพ็คล่วงหน้านะครับผมของ Valor Pass Season 38 เนาะมาเลยครับอย่างแรกเลยนะครับผมก็เป็นสกินใหม่นะครับผมของ Arduin นะ Knave of Heart นะครับนี่สุดฟุ้งฟลิ้งหวานแหววนะครับผมสวยมากๆเลยนะสกินนี้ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นชุดพิเศษของอารัมนะครับก็จะเป็น Twilight นะครับผมสีชมพูฟุ้งฟิ้งชุดสีเขียวนะครับอันนี้เราสามารถกดสวมใส่ไปได้เลยเนาะนี่นะครับมีสีเขียวสีม่วงนะครับผมแล้วก็สีส้มเนาะส่วนสกินเดิมๆของอารัมเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะฮะทุกคนเป็นขาวชมพูเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีฮีโร่อารัมนะทุกคนผมก็ได้สกินมาแล้วแต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีฮีโร่นะครับสำหรับสกินนี้ก็สวยมากๆเหมือนกันนะทุกคนเนี่ยด้านหลังมีรูปหัวใจด้วยนะนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับส่วนสกินของ Veera นะครับมันเป็นแบบเช่า7วันนะอันนี้ผมขอยังไม่กดใช้ให้ดูแล้วกันอันนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะครับแต่เราสามารถเข้ามาเช็คดูก่อนได้เนาะในสกินของ Veera นะครับ Love Envoy นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะน่ารักมากๆนะครับใครเมน Veera เนี่ยน่าจะชอบกันทุกคนนะสำหรับสกินนี้แล้วก็พอเราเปิดกล่องเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะมีอีกกล่องนึงเนาะซึ่งกล่องนี้เนี่ยจะสุ่มค่าผลงานของ Valor Pass นะครับตั้งแต่1เลเวลจนถึง35เลเวลนะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็จะขอเก็บไว้ก่อนเหมือนกันนะโอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับผมว่าในแต่ละเลเวลเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะสำหรับ Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับอย่างแรกนะครับผมที่เลเวล1เนาะเราก็จะได้ Arduin นะครับผมซึ่งผมก็ได้มาแล้วนะทีนี้พอถึงเลเวล20นะครับเราก็จะได้ Love Envoy ของอารัมนะครับซึ่งอันนี้ก็ได้มาแล้วเหมือนกันนะครับพอถึงเลเวล25นะครับผมก็จะได้เป็นอารัมสีเขียวมาเนาะพอถึงเลเวล 35 เนี่ยนะครับผมเราจะได้ในส่วนของเอฟเฟกต์ไม่มั่นใจว่าเป็นการวาร์ปหรือเปล่านะสำหรับอันนี้นะครับส่วนเลเวล55นะครับผมเหมือนจะเป็นอีโมจิเนาะเป็นลูกศรปักหัวใจนะครับแล้วก็ที่เลเวล60เนาะเราถึงจะได้สกินของ Veera แบบถาวรนั่นเองนะทุกคนแล้วพอเลเวล90นะครับเราก็จะได้รูปโปรไฟล์มานั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของกรอบรูปเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่าจะมีหรือเปล่าคือจริงๆผมอยากให้มีกรอบรูปด้วยนะแต่เดี๋ยวเราก็รอดูอีกทีนึงแล้วกันว่าจะมีกรอบรูปเพิ่มเติมไหมนะครับโอเคสำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอัปเดตกิจกรรมต่างๆเนาะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับรวมถึง Valor Pass ซีซั่น38 ที่มาให้ซื้อล่วงหน้าด้วยนะครับก็ใครที่ซื้อก่อนนะครับผมก็ได้ใช้สกินก่อนนะในส่วนของท่าทางต่างๆนะครับผมเวลาการกดใช้สกิลอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีให้ดูในช่วงท้ายคลิปเนาะก็เป็นคลิปของทาง Official เขาปล่อยออกมานั่นแหละเดี๋ยวเราก็ค่อยไปดูกันนะครับผมว่าในแต่ละสกินเนี่ยเวลาใช้สกิลเนาะมันจะสวยขนาดไหนนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกดกระดิ่งคลิปผมไว้ด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่นะครับเพื่อนๆก็จะได้เข้ามาดูได้ทันท่วงทีเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Cannot be quenched.
ขอแรงหน่อย เด็กดี
Hereafter, your heart only beats for me. Trying to run away?